สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองไทยเอนไซโคลพีเดียค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกนะกับรายการเมืองไทยเอนไซโคลพีเดียค่ะถามถึงชื่อรายการเนี่ยเรามีความหมายว่าอย่างไรกันคะพี่แหม่มคะ
ค่ะสำหรับรายการเมืองไทยนะคะ Encyclopedia ก็เป็นรายการที่จะมอบความรู้นะคะให้กับคุณผู้ชมในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับเมืองไทยเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะมองข้าม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปกระทั่งสู่จุดใหญ่ๆที่หลายคนรู้แล้วก็ต้องร้องอ๋อนะแต่ว่าการจัดหมวดหมู่นะคะเพื่อให้ความรู้กับนะท่านผู้ชมอาจจะดูว่าในแต่ละสัปดาห์นะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องที่เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับสุขภาพการท่องเที่ยวนะคะหรือแม้แต่การเดินทางซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องทราบก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบในเรื่องราวเล็กๆน้อยๆอาจจะมองข้ามไปแต่สำหรับรายการเมืองไทยเอนไซโคลพีเดียเนี่ยก็จะนำสาระความรู้และความบันเทิงให้ทุกๆท่านได้สัมผัสแล้วก็ได้รับรู้ผ่านการถ่ายทอดของเราทั้งสองคนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มกับเมย์ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่ามีโอกาสนะคะที่เราจะได้ไปเยี่ยมคุณผู้ชมในต่างจังหวัดก็จะนำเรื่องราวดีๆในต่างจังหวัดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่พูดถึงต่างจังหวัดอิจฉาเหมือนกันนะคะเพราะว่าพื้นที่ในต่างจังหวัดเวลาที่เราไปเนี่ยนะคะเมย์เราจะรู้สึกว่ามันมีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่
ความสุขที่เกิดจากการได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าได้เห็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทยแบบล้วนๆนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะคะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วกับชาวเมืองกรุงหรือว่าในกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองค่ะแต่ไหนๆเรามีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้นะเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุขเหมือนคนในชนบทหรือว่าในต่างจังหวัดกันบ้าง
ค่ะ สุขอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอค่ะคุณผู้ชมสุขแล้วก็ต้องยืนยาวด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วชีวิตจะยืนยาวได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคนนะคะแต่ละครอบครัวจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขและยืนยาวแน่นอนว่าเรื่องของสุขภาพที่จะต้องดูแลกันอาจจะเป็นเรื่องที่คุยกันยาวแต่ว่าสามารถทำได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทำได้ง่ายๆอย่างไรนะวันนี้เรามีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพในแง่มุมหนึ่งค่ะมาฝากท่านผู้ชมซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพกับสวนสุขภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสวนสุขภาพนะคะในกรุงเทพมหานครอาจจะมีอยู่หลายที่นะคะเพื่อที่
ค่ะ
จะได้เติมเต็มให้กับชีวิตของตัวเองในช่วงวันหยุดก็คือสวนสาธารณะนี่แหละค่ะสวนสาธารณะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะในกรุงเทพก็ว่าได้เพราะไม่รู้ว่าคนกรุงบางครั้งไม่รู้จะไปไหนกันดีนะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะบางคนอาจจะถนัดในการไปเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าหรือว่าบางคนจะอยู่บ้านดูหนังฟังเพลงหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆแต่หลายๆคนดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะหากรรมวิธีหรือว่าหนทางในการพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าชาร์จแบตให้กับตัวเองได้ในการเลือกไปในสวนสาธารณะต่างๆ
ค่ะ ค่ะ สวนสาธารณะนะคะคุณผู้ชมเวลาไปเนี่ยนะเราก็จะมีเป้าหมายบางคนอาจจะไปนั่งสูดอากาศก็ได้บางคนอาจไปนั่งพูดคุยกันก็ได้ถือว่าเป็นแหล่งพบปะเพื่อนฝูงก็ได้นะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เห็นกันบ่อยและชินตาก็คือเช้าๆเนี่ยเขาไปออกกำลังกายกันค่ะเมย์นะบางคนก็วิ่งหรือว่าผู้สูงอายุที่วิ่งไม่ไหวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ ยืดเส้นยืดสายก็ได้
ใช่อาจจะมีการรำมวยจีนหรือว่ารำไทเก๊กนะคะก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นการออกกำลังกายทั้งสิ้นและกิจกรรมเหล่านี้นะหลายๆคนก็เลือกสวนสาธารณะเพื่อทำกิจกรรมกันค่ะ
สวนสาธารณะเอาใกล้ๆบ้านนะคะ
อ่า
สวนลุมพินีนะคะ
ค่ะ
ใครบ้างที่ไม่รู้จักสวนลุมพินีนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้ค่ะสะดวกสบายมากนะคะเช้าๆตื่นขึ้นสักประมาณ
คงจะไม่มี ค่ะ
5:00 ก็ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
รถอาจจะติดถ้าหากว่าตื่นสายมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
5:00ปุ๊บนะคะไปถึงสวนลุมพินีไปวิ่งแบบเหยาะๆก็ได้นะคะให้ร่างกายได้เกิดการเคลื่อนไหวหรือว่าไปนั่งชมนกชมไม้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้อีกแบบบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะสำหรับสวนลุมพินีนะคะก็นับได้ว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกในประเทศไทยค่ะซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ได้พระราชทานไว้ให้แก่คนกรุงเพื่อได้เป็นสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองค่ะพี่แหม่ม
ค่ะไปสวนลุมพินีนะคะหลายคนที่ไม่เคยไปถามว่าทำอะไรได้บ้างนะไปวิ่งก็ได้หรือว่าจะชอบบรรยากาศแบบถีบจักรยานก็ได้
ค่ะ ค่ะ หรือว่าใครอยากจะไป ถีบเรือถีบในสระน้ำก็ได้
แสดงว่ามีสระน้ำที่กว้างใหญ่มาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเกาะลอยอีกด้วยซึ่งสามารถเข้าไปทำกิจกรรมที่สถานที่นั้นๆนะคะและนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วนะคะในสวนลุมพินียังมีเรื่องราวของดนตรีในสวนซึ่งหลายๆคนอาจจะมีโอกาสไปรับฟังรับชมกันมาแล้ว
ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าดนตรีในสวนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงค่ำๆเย็นๆหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ครอบครัวนี้ชอบมากๆเลยเมย์ก็เคยมีโอกาสที่ได้ไปรับฟังมาแล้วค่ะ
คือจะมีคนร้องเพลงให้เราฟังอย่างนั้น
ใช่คล้ายๆดนตรีโฟกซองหรือว่าจะมีกิจกรรมที่หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปตามวาระโอกาสนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นการสร้างบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบเพราะว่าบางทีการฟังเพลงหรือว่าการดูหนังเนี่ยถ้าต้องเข้าไปนะคะในห้างสรรพสินค้าผู้คนอาจจะเยอะเบียดเสียดกันแต่ถ้าเราไปฟังนะคะดนตรีในสวนอย่างน้อยได้อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยแล้วก็ได้เสียงเพลงที่ไพเราะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและในปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากโอกาสต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคนเราปกติเนี่ยในการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ย่อมได้รับความสะดวกสบายแต่ว่าผู้ด้อยโอกาสหรือว่าคนที่เขามีความบกพร่องหรือว่าพิการทางร่างกายนะที่สวนลุมพินีก็จะมีลานพระอาทิตย์นะคะที่จะทำให้ได้รับความสะดวกสบายจากอุปกรณ์ต่างๆจากสถานที่นั้นนะคะที่จะเอื้ออำนวยให้กับคนที่ด้อยโอกาสเหล่านั้นได้ไปร่วมใช้ร่วมรับความสุขและสุขภาพที่ดีในสวนลุมพินีได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่นะคะอยู่ใกล้ๆสวนลุมพินีนะคะหาเวลาไปกันนะคะสักนิดหนึ่งเพื่อที่สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัดก็ได้ค่ะการเดินทางออกไปต่างจังหวัดหรือนอกเส้นทางบางครั้งนะคะก็ทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกลับมาอาจจะไม่สดชื่นก็ได้แต่เช้าๆนี่แหละค่ะเริ่มจากการใช้เวลานะคะออกกำลังกายกันดูบ้างหรือถ้าไม่สะดวกจะไปสวนลุมพินี
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ไปที่อื่นๆก็ได้นะคะเพราะว่าในกรุงเทพมหานครแต่ละเขตก็จะมีสวนสาธารณะของตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าหากว่าไม่มีเวลาหรือว่าไม่ว่างจริงๆเนี่ยนะคะจะทำอย่างไรดีให้สุขภาพของเราดีขึ้นมาได้และมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีเราจะทำกันอย่างไร
นั่งอยู่กับบ้านเฉยๆได้ไหมคะ
อาจจะได้นะแต่ถ้าเกิดอยากจะให้สดชื่นจริงๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงกับบ้านเรา
แต่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงบ้านในพื้นที่แคบๆเราไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้
ค่ะ
หรือว่าบางทีบางคนก็ไม่อยากจะเหน็ดเหนื่อยกับการปลูกต้นไม้เอง
ค่ะ
แต่ว่าผ่านไปบางบ้านก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางบ้านเขาก็รู้จักที่จะดัดแปลงพื้นที่ขนาดเล็กๆของเขาทำเป็นสวนขนาดย่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ ในทุกวันนี้นะคะนอกเหนือจากบ้านที่มีพื้นที่หรือว่ามีบริเวณแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพื้นที่ริมระเบียงของคอนโดเนี่ยหลายๆที่ก็สามารถปรับแต่งเป็นสวนหย่อมเล็กๆก็ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้เองเราอยู่ในบรรยากาศเหล่านี้นะพี่แหม่มทราบไหมเนี่ยว่าเรามาอยู่บริเวณไหนท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเราอยู่ในสวนที่ไหนหรือว่าสวนสาธารณะหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่สวนลุมพินีด้วยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
มีกล้วยไม้นะคะให้เราได้ชื่นชมกล้วยไม้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ปลูกกันได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนปลูกอยู่หลายปีไม่มีดอกให้เชยชมแต่ว่าที่นี่มีต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะแต่ว่าจะเป็นบ้านของใครนั้นนะคะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหรียญพลังสุภมงคลคือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับพลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงและมีพลังทั้งการนั่งการเดินการนอนหรือการทำงานโดยทั่วไปรวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิดและการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะต้านทานพลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดีเพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้าแต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลกและผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลางการยอมรับจากมหาชนจึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมายซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทันณวันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใดหรือเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้าโปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิตซึ่งเป็นต้นฉบับจริงติดต่อด่วน 089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530
คุณประโยชน์ที่เลอค่าจากสมุนไพรยกกระชับและปรับความสมดุลของร่างกาย พีผ้าใช้ทาหรือลูบไล้เบาๆ เนื้อครีมจะซึมเข้าสู่ผิวหนังอย่างรวดเร็ว ใช้ทาบริเวณที่ต้องการยกกระชับเพื่อปรับสัดส่วนของร่างกายให้สมดุล พีผ้าถ้าทาบริเวณหน้าท้องและเอว หน้าท้องและเอวจะลดลงอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัด ถ้าทาที่หน้าขาหนีบหรือบริเวณเอวด้านหลัง นอกจากต้นขาจะเล็กลงแล้ว ยังได้สมรรถภาพทางเพศทั้งหญิงและชายที่ดีขึ้น ถ้าทาที่ใต้คางและรอบลำคอ กล้ามเนื้อใต้คางก็จะตึงกระชับขึ้น ใบหน้าจะเต่งตึงเป็นธรรมชาติ ริ้วรอยตีนกาก็จะเลือนหายไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าทาเบาๆ รอบเต้านมหรือใต้ราวนม ก็จะทำให้มีความเต่งตึงกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน พีผ้านำความสุขให้กับทุกเรือนร่างที่ต้องการสร้างเสน่ห์ให้หวนคืนสู่วัยหนุ่มวัยสาว เพราะจะช่วยปรับและกระชับทุกสรีระให้ได้สัดส่วน ทาที่ผิวหนังแต่ยังคงให้คุณค่าต่อสุขภาพภายในร่างกายอย่างลึกซึ้งทำให้กลไกการไหลเวียนของโลหิตและของเหลวในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้น ภายนอกดูสดใสเปล่งปลั่ง ภายในยังรู้สึกได้เป็นอย่างดี พีผ้ายังมีประสบการณ์ดีๆแก่ชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย มากมายเกินที่จะบรรยาย ขอเชิญท่านมาร่วมกันเป็นตัวแทนจำหน่ายพีผ้ากันดีกว่า โฆษณาฟรีตลอดระยะเวลาการเป็นตัวแทนจำหน่าย มีระยะเวลารับประกันความสำเร็จ และตัวแทนจำหน่ายก็ไม่ได้เผชิญกับความเสี่ยงอะไรเลย ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายพีผ้าได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ 081 562 0795 081 562 0795 และ 089 735 5856 089 735 5856
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะจริงๆนะคะก็สามารถใช้วิธีอีกทางเลือกหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการจัดสวนในบ้านค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะหลายๆคนนะบอกว่าทำงานยุ่งมากเลยล่ะโดยเฉพาะคนเมืองนะ
ค่ะ
ทำงานยุ่งมากไม่มีเวลาเลยที่จะออกไปทำธุระหรือว่าแม้แต่จะออกไปพักผ่อนในสวน หย่อมต่างๆที่กรุงเทพมหานครเขามีหรือว่าสวนใกล้บ้านเขามีเราทำที่บ้านให้เป็นสวนทำได้ยังไง
ค่ะตัวอย่างที่วันนี้นะคะเราจะแนะนำแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครแม้ว่าจะเป็นเมืองหลวงแต่ว่าบ้านของเราเองนี่แหละค่ะสามารถเนรมิตให้เป็นสถานที่
อ่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่มีโอโซนชั้นเยี่ยมได้
ใช่แล้วค่ะดังกับบรรยากาศในวันนี้ค่ะที่เรานำท่านผู้ชมเข้ามาในสวนของบ้านแห่งหนึ่งค่ะซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลเลยอยู่ในเมืองนี่เองซึ่งเป็นสวนของบ้านของคุณต้อยหรือว่าคุณวิไลศรีไกรเลิศค่ะซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เข้ามาครั้งแรกเลยนะคะป้าต้อยรู้สึกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารามคำแหงเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่รถติดมากแล้วคนก็อยู่แออัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
จะมีบ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ
ค่ะ อ่า
ป้าต้อยเริ่ม สร้างพื้นที่เล็กๆอาณาจักรของป้าต้อยนะคะ เมื่อสักประมาณกี่ปีอะคะ
ค่ะ บ้านเนี้ยนะคะเราอยู่กันมาประมาณ37ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเส้นรามคำแหงเนี่ยยังเป็นเส้นถนนเส้นเดียวนะคะ
ค่ะ
สองฝั่งเนี่ยเป็นคลองเป็นถนนลาดยางรถเนี่ยวิ่งสวนกันตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็แบบเอ๊ะนั่งรถมาเนี่ยเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีหลับแล้ว
ค่ะ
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 หลับอีกยังไม่ถึงแล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ
อ่า
36-37 ปี
ค่ะ
ค่ะ พฤษภาเนี่ยก็37ปีเต็ม
อืม
นะคะ
ค่ะ
คราวนี้ ตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่บ้านอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็ไม่มีสักต้นหนึ่งเหรอคะป้าต้อย
ต้นไม้ก็ไม่มีค่ะ
ค่ะ
หมู่บ้านก็จะให้ต้นไม้ให้มะม่วงมา3ต้นหรือ4 ต้นแล้วก็ต้นปาล์ม
ค่ะ
แต่บ้านสมัยปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาที่เราไปซื้อบ้านจัดสรรนะคะเมย์
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะได้ พื้นที่ไม่มากสักเท่าไหร่นะ
ถูกต้องอาจจะมีต้นไม้มาให้สัก3ต้น4ต้นหรือว่าปูสนามด้วยหญ้าบางๆให้แค่นั้นเอง
อย่างดีก็
ค่ะ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าเมื่อได้มาขนาดนั้นหรือแค่นั้นเนี่ย ป้าต้อยเนี่ยมีแนวคิดยังไงในการเริ่มจัดสวนของตัวเองบ้างคะ
อ๋อค่ะ พอเรามาอยู่เนี่ยพอเราอยู่ไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเนี่ยถ้ามันร้อนเนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ค่อยๆเริ่มสร้างพอดีเป็นคนชอบต้นไม้
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็ปรับเปลี่ยนไอ้ต้นปาล์มที่เขาให้มาเนี่ยเราก็รื้อออก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ปลูกเลือกปลูกที่มัน ทานได้ด้วยแล้วก็ให้ร่มเงาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็
ค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ยกรุงเทพก็ต้นมะม่วงเนี่ยแหละค่ะทุกบ้านมะม่วง
ค่ะ
ก็เริ่มปลูกมะม่วงที่ปลูกที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทานเราชอบทานมะม่วงพันธุ์ไหนที่มันอร่อยนะคะ
อ่า
ก็เอาเม็ดมาเพาะ
ค่ะ
ทุกต้นที่เห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพาะจากเมล็ด
อ๋อแหม่มก็นึกว่าป้าต้อยไปสวนจตุจักร
อ๋อ
ไม่ค่ะ
แล้วไปหยิบต้นที่มันโตๆแล้วมาปลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือเพาะตั้งแต่เป็นเมล็ดกันเลยโอ้
เมล็ดค่ะเป็นเมล็ดแล้วก็
ค่ะ
ลงพอมันโตหน่อยเราก็ลงดิน
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็กะจังหวะว่าระยะห่างของต้นเนี่ยมันควรจะประมาณเท่าไหร่เพราะโดยธรรมชาติของต้นไม้ไม้ใหญ่โดยเฉพาะไม้ยืนต้นเนี่ยนะคะพุ่มของมันเนี่ยมันต้องเว้นระยะห่างให้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเบียดกันก็จะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าป้าต้อยก็มีความเข้าใจนะคะในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้
ไม่ใช่เฉพาะต้นไม้นะคะหลากหลายชนิดที่มีอยู่ในสวนของป้าต้อย
ค่ะ